รัก 9 ปีไม่มีใครรู้ลุ้นแต่งปูไข่นานๆทีเห็นเจี๊ยบชมพูนุชเปิดโหมดเปรี้ยวอวดหุ่นวัย 39 ปี ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักสำหรับนักแสดงสาว เจี๊ยบชมพูนุชปิยธรรมชัยที่คบหาหวานใจหนุ่มปูไข่พงศิรีมานานกว่า 9 ปี แต่ยังไม่พร้อมแต่งสักที งานนี้เจ้าตัวได้ออกมาเล่าความรักครั้งนี้พร้อมสาเหตุไม่พร้อมแต่งว่าเรื่องความรักคบกับคุณปูไข่มา 9 ปี เหมือนก่อนหน้านี้กับปูไข่เราทำอาชีพเดียวกันมาตลอด 7 ปี เราเป็นนักแสดงเหมือนกันพอช่วงโควิดเราตกงานอาชีพนักแสดงต้องหยุดหมดมันไม่มีรายได้เหมือนเดิม มันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆเราสองคนไม่มีความมั่นคงอะไรเลย จริงๆช่วงนี้เราว่าปูไข่เขาพยายามพัฒนาศักยภาพตัวเองในด้านอื่นๆ อย่างตอนนี้เขาก็เปลี่ยนสายงานแบบชัดเจน ซึ่งหนูก็สนับสนุนตรงนั้นจริงๆเป็นเพื่อนกันมาก่อน เคยเจอกัน ไม่เคยหวาน ไม่เคยหวานอยู่ดีๆวันหนึ่งเหมือนเขารู้สึกว่าเขาคุยกับเราแล้วเขาสบายใจเขาก็เหมือนแบบโทรหาเราบ่อยขึ้นถามว่าอะไรทำให้เราคบกันมานาน หนูว่าความซื่อสัตย์กับความเป็นตัวของตัวเอง และเวลาอยู่กับปูเขาให้เกียรติเรามากๆ เขาทำให้เรารู้สึกว่าเธอสวยในแบบของเธอ เธอไม่จำเป็นต้องไปมองว่าคนอื่นเขาดีกว่าเธอตรงไหน เขาจะรู้สึกว่าเจี๊ยบดีอยู่แล้ว ที่เขาเลือกก็เพราะว่าเธอเป็นแบบนี้ ไม่ได้ต้องการผู้หญิงที่สวยกว่านี้ หรือไม่ต้องการผู้หญิงที่เก่งกว่านี้ พยายามให้ค่าตัวเองมากๆ หนูเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ถามว่า 9 ปีให้ของขวัญอะไรกันไม่ให้วันเกิดปูไข่ ให้ที่ปั่นน้ำผลไม้ ปูไข่เขาเป็นคนสุดมาก อย่างออกกำลังกายก็ต้องออกสุด แล้วก็เขารู้สึกเหมือนร่างกายเขาขาดวิตามินบางอย่าง เขาอยากกินน้ำผักผลไม้ปั่น แล้วพูดกับเราขอเราเรื่องที่ปั่นน้ำผลไม้หลายรอบมาก หนูไปเดินห้างแล้วหนูไปเจอ หนูจำได้ราคามัน 1,700 กว่าบาท เขาก็บอกว่าอยากได้รุ่นนี้ ใช้ทุกอย่างคิดราคาออกมา เหลือ 475 บาท แล้วหนูก็จ่ายเงินแล้วบอกว่าสุขสันต์วันเกิด เรื่องความหวานเวลาอยู่กันสองคนก็จะมีบ้าง แต่เขาเป็นคนที่เราต้องไม่คาดหวังกับเขา อย่าคาดหวัง เหมือนเราคุยโทรศัพท์กับคนอื่น เราก็แบบโอเคนะ แล้ววาง แต่กับปูไข่เราก็แบบรักเธอนะอะไรแบบนี้ สำหรับหนู หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะหนูทำมาตลอด 9 ปี หนูเลยไม่รู้สึกว่ามันหวาน เรื่องแต่งงานคงไม่ใช่เร็วๆนี้ หนูอาจจะดูแลครอบครัวหนูได้ดีกว่านี้ หนูก็มีเป้าหมายของหนู เขาก็มีเป้าหมายของเขา หนูรู้สึกว่าหนูยังทำเป้าหมายของหนูไม่สำเร็จเลย ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ